หมดทั้งตัวหมดทั้งใจ รักผัวต้องอ่อนไหว ผัวว่าไงต้องว่าตาม รักผัวต้องเคารพต้องประจบไม่ลามปราม รักผัวต้องคล้อยตามไม่วู่วามต้องเอาใจ รักผัวต้องอดทนผัวเป็นคนไม่ยอมใคร รักผัวต้องทำใจใช่ผัวใครก็ผัวเรา รักผัวต้องหมั่นสวย เดี๋ยวจะซวยเป็นไม่ผัวไม่เอา รักผัวต้องคอยเฝ้า ถึงผัวเมาก็เอาใจ รักผัวต้องฝึกฝน ผัวเป็นคนชอบของใหม่ รักผัวต้องเข้าใจ ผัวไปไหนอย่าห้ามปราม รักผัวต้องแข็งแรง ต้องพลิกแพลงให้วาบวาม รักผัวต้องทุกยามไม่ชักถามให้กวนใจ รักผัวต้องกล้าเสีย ยกน้องเมียให้ผัวไปเอามาวัน